ครับตอนนี้ กิจวัตรของสงฆ์ที่วัดป่าภูเขาแดงนะครับ ครูบา สุทธิโกนะครับ หลังจากที่ นั่งสมาธิกรรมฐานที่กุฏิเสร็จแล้ว ก็มาปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์ ในการปัดกวาดลาน เพื่อเจริญสติปัญญา จิตภาวนา ในรูปแบบของการกวาดใบไม้กวาด พื้น ให้ดูสะอาดนะครับ นี่จะเป็นกิจวัตรของ พระที่อยู่วัด ภูเขาแดงนะครับ จังหวัดขอนแก่น อำเภอชุมแพ กวาดไป เจริญจิตภาวนาไป เปรียบเสมือนการ กรรมฐานนะครับ หากญาติโยมท่านไหนสนใจมาปฏิบัติธรรม ก็สามารถเข้ามาฝึกปฏิบัติ สอบถามเข้ามาได้ที่ วัดป่าภูเขาแดงได้นะครับผม เจริญพรโยม